สวัสดีครับจากร้าน Makerace นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมจอ Android พร้อมกล้อง 360 องศานะครับผมติดตั้งใน Mercedes-Benz W218 นะครับผมหรือ CLS 250 นะครับ เรามาดูกล้องตัวแรกกันนะครับผมอยู่ที่กระจังหน้าเลยครับผม ซ่อนไว้อยู่ที่กระจังหน้าเลยนะครับผม เข้ารูปสวยงามนะครับผม กล้องตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองจะเป็นกระจกข้างนะครับผม นะครับเข้ารูปเหมือนกันนะครับผม ตัวที่สามจะเป็นตรงป้ายทะเบียนนะครับผมด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับผม ต่อมาตัวที่สี่ครับกระจกด้านข้างเหมือนกันครับผม นี่ครับกระจกด้านข้างนะครับผม มีทั้งหมด4ตัวนะครับผมกล้อง360องศา ครับเรามาดูในส่วนของตัววิทยุบ้างนะครับผม ครับในส่วนของหน้าจอนะครับผมตัวนี้จะเป็น Android นะครับผม12 นิ้วทัชสกรีนนะครับผม Ram 8 ROM 128 นะครับผม จอขนาด12 นิ้วทัชสกรีนได้เลยครับตรงรุ่นเข้ารูปสวยงามนะครับผม จอขนาดใหญ่นะครับ ความไวนะครับผม ในหน้าหลักก็จะมี พวกสมาร์ทโฟนนะครับ Navigator นะครับข้อมูลรถนะครับ เพลงนะครับวิดีโอและการตั้งค่าต่างๆนะครับผม เราสามารถเข้าแอปเพิ่มเติมได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store Map นะครับ Google Chrome YouTube Netflix อะไรพวกนี้สามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะครับผม ในหน้าหลักนะครับผมก็จะมีพวก phone นะครับผมถ้าเราต่อบลูทูธนะครับ สามารถ login บลูทูธได้นะครับผม นะครับ GPS นะครับจะลิงก์เป็น Google Map โดยตรงนะครับผมตอนนี้รถจอดอยู่ที่บางนาตราด12 นะครับผม สามารถ search แล้วก็ ไปตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเสียงออกลำโพงนะครับผม มีข้อมูลของรถนะครับ แล้วก็มีสามารถเล่น ไฟล์วิดีโอได้โหลดมาใส่นะครับผมนะครับ เต็มตาเลยนะครับผมหน้าจอใหญ่มากนะครับ จะเป็น พวกเพลงนะครับผม music ต่างๆที่เราโหลดมาก็มาใส่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ setting ต่างๆนะครับผม อันนี้สามารถลิงก์จากมือถือได้นะครับผมทั้ง iPhone และ Android นะครับผม หน้าแดชบอร์ดก็บอกพวกความเร็วนะครับผม รอบเครื่องนะครับผมวัด boost อะไรพวกนี้นะครับบอกได้หมดนะครับผม ครับ อันนี้ก็เข้าแอปหลักต่างๆนะครับผม โหลดเพิ่มเติมได้ครับมี Equalizer นะครับสามารถปรับได้นะครับ คลื่นความถี่ของเสียงต่างๆในย่านต่างๆนะครับปรับได้เลย นะครับผม เรามาดูตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับผมเป็น 4G หรือจะต่อ Hotspot Wi-Fi ก็ได้นะครับผม ครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ ไหลลื่นเลยครับผม นะครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับผมมาไวมากครับผม จะดูเป็นหน้าจอเล็กนะครับเราเลื่อนอันอื่นก็ได้นะครับผม นี่นะครับผมยังสามารถ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับผม เพิ่มเสียงนะครับผม นะครับ หรือ ครับลดเสียงก็ได้นะครับผม เพิ่มเสียง นะครับผม รับสายได้ปกติครับในกรณีมีคนโทรเข้านะครับผม วางสายก็ได้นะครับผมใช้ได้ตามฟังก์ชันเดิมของรถนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของกล้อง 360 องศาบ้างนะครับผม เข้าไปที่หน้ากล้องนะครับผม ครับอันนี้จะเป็น ด้านข้างนะครับซ้ายกับขวานะครับผม สามารถเลือกดูได้อันนี้จะเป็นด้านหลังครับผม เต็มจอเลยครับผม ถ้าลูกค้าถอยนี่เห็นเต็มจอเลยครับผม ภาพคมชัดมากนะครับผม นะครับอันนี้จะเป็นด้านหน้าครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าเต็มนะครับผม อันนี้จะเป็นรอบคันนะครับ อันนี้จะเป็นดู360เลยนะครับผม นะครับเลือกหมุนดูได้เลยครับผมด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะครับผม นะครับเราสามารถปรับเองได้นะครับผมเราจะดูมุมนี้นะครับ หรือจะดูมุมด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับอันนี้เราเลือกปรับได้ครับ อิสระเลยครับผมหรือจะเป็นด้านท้ายนะครับผมก็ดูได้เหมือนกัน นะครับอิสระมากเลยครับผม นะครับ ภาพคมชัดมากนะครับผม